Hi guys, welcome back to Dreamydream Channel. วันนี้นะคะดรีมจะพาทุกคนมา staycation กับ Dream และตอนนี้เรามาอยู่กันที่โรงแรมย่านราชวัตรนะคะ จะบอกว่าโรงแรมเนี้ยเป็นโรงแรมเปิดใหม่เลย เปิดไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา จะบอกว่าทุกคนเข้ามาแล้วแบบสวยมาก แสงดีมาก เดี๋ยวดรีมจะพาไปดู room กันดีกว่า Let's go. และตรงนี้ก็คือตรงโซน reception นะคะทุกคน เนี่ยดรีมชอบมากเลยอะทุกคน มันคือ so clean แล้วแบบมีความ modern หน่อย โอ้โหสระว่ายน้ำ โอเค guys ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ที่ห้องพักแล้ว จะบอกว่าเข้ามาอย่างแรกเลยทุกคนที่ impress มากคือ smell เพราะว่า smell so clean แต่ตรงนี้เป็นโซนแบบน่ารักมากทุกคน คือเราสามารถแบบว่านั่งอ่านหนังสือตรงโซนนี้ได้ ก็คือมี card welcome card ให้ แล้วก็ must visit places สำหรับคนที่แบบไม่รู้ว่าตรงเนี้ยมี area อะไรบ้าง เขาก็จะแบบมีแนะนำร้านอาหารนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วตรงนี้ก็คือจะเป็น twin bed เราจองมาเป็นแบบเอ่อ superior twin เป็นโซนแบบทีวีนอนดูหนัง ห้องน้ำแบบ so nice อะคือเขาแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนมากเลย ตรงนี้จะเป็นฝั่ง toilet แล้วตรงนี้ก็จะเป็นฝั่ง showering ตรงนี้แสงแบบเข้าสวยมากเลย เขาก็ยังมีแบบว่า hair dryer ตรงนี้ให้นะคะ ดูสิ gel hands ก็ใช้ของ Panpuri นะคะ smooth gel อะไรอย่างนี้ก็คือของ Panpuri หมดเลย ว้าว that's nice. โอเคทุกคนดรีมอะรู้สึกว่าที่นี่นะคะเหมาะกับการมาแบบ staycation หรือว่า workcation ก็ได้ workcations ก็คือทุกคนสามารถทำงาน work from anywhere ได้แล้ว
ดู detail ด้านหลังเป็นรูปรถตุกๆ แล้วก็มีเขียนว่าราชวัตร
โอ้ยใช่ เขาใส่ใจ details มากเลยอะ
เนาะ อืมเป็นแบบสันสาน
เนาะให้กลิ่นอายความเป็นไทยอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเป็นย่านของกินเลยค่ะ ทุกคนแบบ street food มีหลายร้านมากเลยทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ที่ exhibition ของ Cry Baby ชื่อว่า Everybody Cries Sometimes. I'm so excited to see เพราะว่าดรีมชอบตัวน้อง Cry Baby มาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ แบบข้างในทุกคนจัดน่ารักมาก เราจะเห็นแบบน้องเฟรมตรงนี้แบบว่าน้อง Cry Baby เดี๋ยวดรีมพาทุกคนเข้าไปชมกันดีกว่า อันนี้เหมือนโชว์แบบ three emotion เลยอะทุกคน Can you guys see that?
So cute. นี่ก็คืออีกห้องหนึ่งนะคะ นี่เขาจะแบ่งเป็น so do I, so do you แล้วก็ so do we ที่ gallery นี่ตัวน้อง Cry Baby so cute. ทุกคนมันน่ารักมากเลย แต่ว่า so sad, it's all sold out. Oh my. ตอนนี้เราอยู่บนรถตุกๆค่ะกำลังนั่งตุกๆเหมือนในเรื่องซีรีส์ King the Land เพราะว่าเรากำลังจะไปตามรอยก็คือไปห้ององอ่างค่ะ
เดี๋ยวแล ไปของอ่างค่ะทุกคน
ตอนนี้คือผมที่สระมา แล้วผมก็คือฟิวสวย มาถึงตลาดองอ่างแล้วค่ะทุกคน แต่ทำไมมันดูเงียบขนาดนี้ทุกคน It seems like everybody's were out แล้วเขาก็ไม่ค่อยเปิดไฟเลยทุกคน เดี๋ยวเราไปดูซิว่ามีอะไรกินบ้าง Let's go. คือเรามาตามรอยซีรีส์ที่แท้ true แล้วก็คือร้านแรกอะดิวจะพาไปกินไอศครีมที่เป็นอะไรอะถั่วตัดผักชี แต่จะบอกว่าดิวไม่ชอบกินผักชีเลย แต่เดี๋ยวมาดูนะว่าหน้าตาจะเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวไปหาดินเนอร์กินด้วยว่าจะกินอะไรกัน เราก็มาถึงร้านที่คุณลุงได้ออกซีรีส์ด้วย เดี๋ยวเราสั่งตาม แต่ไม่ขอผักชีนะคะ
นางเอกก็ไม่กินผักชี
เหรอคะอุ้ยงั้นหนูก็เป็นนางเอกเหมือนกัน
เขาบอกพูดว่าไม่เอาผักชี
อ่ะ ไม่เอาผักชี Cheers นะ ดินเนอร์ของเราวันนี้นะคะดรีมจะลองผัดไทย เพราะว่ามาตลาดแล้วจะไม่กินผัดไทยไม่ได้ It's a highly recommend Thai dish. ทุกคนร้านนี้เลย local มาก ๆ เลย ว้าว คุณป้ากำลังทอดไข่อยู่ ไข่ดาวเราเรียกว่า fried egg นะคะทุกคน ว้าว ไม่รู้ว่ามาวันผิดหรือเปล่า แต่ว่าตลาดอะเงียบมากเลย แต่ได้ๆคือข้าวดีมาแล้ว เราสั่งผัดไทยไปแล้วก็ also ข้าวไก่กระเทียมไข่ดาวภาษาอังกฤษคือ chicken garlic with fried eggs เดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าว่ามันจะอร่อยขนาดไหน อืม อืม อร่อย แนะนำเลย อืม อร่อยมาก Go, this is pad thai without shrimp. <laughs> It got peanut, so you can put on top of here. คือข้าวร้านคุณป้าอร่อยมาก ผัดไทยเสียดายที่เขาแบบไม่มีกุ้งแล้วทุกคน แต่ว่าเส้นดูน่ากินมากเลย โอเค อืม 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 อร่อยเลย อืม นะทุกคนเราก็จะแวะมาซื้อเต้าทึงกินกันก่อนค่ะ ตอนนี้อยู่หน้าโรงแรมเลยทุกคน น่ากินมากเดี๋ยวดินถ่ายให้ดูนะ เต้าทึงเจ้าเก่า ราชวัตร ใช่ค่ะ วู้ น่ากินมากเลย Pajamas check. This is pajamas for tonight. อันนี้ของแบรนด์ Josirins นะคะทุกคน คือจะบอกว่าใส่สบายมาก และที่สำคัญคือ look at this Mickey Mouse, so cute, right? I feel cute. I'm already in P J and ready to hit the hay. อ่าดีมอยากสอนคำนี้คำว่า hit the hay อันนี้เป็น idioms คือสำนวนนะคะ แปลว่าจะเข้านอนเงี้ย หรือว่าเราสามารถพูดได้ว่า hit the sack. Yeah, so I need to hit the sack soon เพราะว่า my eyes getting so sleepy. ง่วงมาก คือตอนแรกกะว่าเออเดี๋ยวจะนอนดูซีรีส์ชิลๆ แต่ทุกคน <laughs> ดีมไม่ไหวแล้ว ดีมคิดว่าดีมควรนอน เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ตื่นมาแล้วแบบ energized เพราะว่าตอนนี้ทุกคนหลับกันหมดแล้วเหลือดีมที่แบบ stay up ให้ทุกคนดูอ๋ออ๋อทุกคนเตียงมัน so soft อยู่นะ มันแบบดูดวิญญาณได้เลยอะ <laughs> Anyway, I hope you guys sleep like a rock and enjoy some walk so far. I'll sleep like a rock แปลว่าขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ And then I'll see you guys tomorrow. Bye. You wake up. Wake up. Good morning. Good morning. Yes. Mm. Hey.
Hello.
Hello. Are you ready for breakfast? หิวมากเลยตอนนี้ทุกคนอุ้ยมีคนอวดอะไรคะเนี่ย
เพิ่งได้
โอ้ยอ๋อเพิ่งได้รูปไปเนี่ย
รับปริญญา
รูปรับปริญญาออเดอร์กี่เดือนแล้วดีนู
อ๋อเป็นปี <laughs> ไม่คือมันมาถึงแล้วแต่ยังไม่ได้ไปเอาไง
อ๋อ คือดีมันเป็นคนที่แบบตื่นแล้วเรารู้สึกหิวเลยอะไรเงี้ย เนี่ยใส่ พี เจ กับ bare face แบบหน้าสดมากลงไปกินข้าว หน้าตาเหมือนยังไม่ตื่นเลย Let's go eat breakfast กันดีกว่า ในลิฟต์กันแล้วกำลังจะไปกินข้าวเช้า เพราะเราสามคนพี่น้องคือ pajamas จากโจซิลีนนะทุกคนน่ารักมากชุดไปกินข้าวบรรยากาศที่เราลงมาทานข้าวนะคะ ห้องทานข้าวน่ารักมากเลยทุกคน และที่โรงแรมก็ยังมีแบบคาเฟ่ด้วยนะ เราก็จะมานั่งกินข้าวเช้ากันตรงนี้นะคะ American breakfast เขาก็จะมีเป็นเซตให้เราเลือกนะคะ Breakfast is served. อันนี้เป็น scrambled eggs นะคะ toast แล้วก็มี ham and sausage แล้วนี่เขาก็ยังมาพร้อมกับ watermelons and sauce and butter. Looks so good. Ready to eat. Alright, and now we're ready. I'm wearing like top orange and jeans. There you go. นี่เรามาช็อปกันที่สยาม เราเข้ามาช็อปกันที่ Innisfree ค่ะ นี่คือตัวที่ดรีมจะมาดู ตัวนี้เลยทุกคนใช้ดีมาก อืม ใช่ smell good ได้ตัวนี้อันนี้คือเป็นวิตซีเหรอคะ
ใช่ค่ะเซรั่มวิตามินเนี่ยค่ะจะมีแคปซูลวิตามินซีอยู่ใช่
อืม อ๋อ แรกจะซื้อแค่ตัวแอมพูใช่ไหมสรุปดรีมโดนตัวที่เป็นครีมด้วยเพราะเขาบอกว่าควรทาคู่กันแล้วมันจะทำให้หน้าเราแบบแบบดู firm ขึ้นเงี้ยคือดรีมชอบมากทุกคนตื่นมาคือแบบหน้าติดทนสวยงามอ๋อคุณน่ารักมากเลยเขาให้ดอกไม้เราแล้วแบบของแถมแบบแน่นมากชอบ Innisfree เดี๋ยวไปถ่ายคอนเทนต์กับดอกไม้นี้ดีกว่านี่แล้วทีน่าก็กำลังสั่งครีปอยู่ค่ะทุกคนและเราก็มาเจอกับ
Hi guys.
เจกเต้
Hi guys.
ทุกคนอาจจะเคยเห็นเจกเต้ผ่านอะไรเจกเต้
OnlyFans
เอ้ย
<laughs> จากเพจ Powerpuff Gay นะคร
ตอนเนี้ย เออัใช่
บ
ทุกคนอาจจะเคยเคยเห็นแล้วไปติดตามกันได้นะคะ
ใช่แล้วและนี่ก็คือหลานสาวคนสวยของเราสองคน
อันนี้เป็นแบบ ไป เออใครสวยกว่ากันเจกเต้
คนตรงกลางไง
ไว้
เรากำลังจะพาหลานไปถ่ายรูปกันที่จุดอ่าที่เป็นแลนด์มาร์ค
ใช่ไปเรียนมอ
ของสยามอีกจุดหนึ่งดีกว่าขวาขวา
โอเค ไปเดี๋ยวเราจะไปทำคอนเทนต์กันนะคะทุกคน
ไปจ้า
ไปจ้าเดี๋ยวไปถ่ายถ่ายตู้สติกเกอร์ด้วยกัน เป็นที่ระทึก
สอง
แล้ว ค่ะทุกคน How cute! Ice latte with oat milk vanilla syrup นะคะ ใช่ค่ะ ไซส์ grande ค่ะ อ่า อุ้ยมาให้เจกเลี้ยงน้ำอ่ะขอบคุณนะคะ
นี่ครับ Ice Latte ของน้องดรีมนะ คะ
Yes, ice latte อ่า matcha, yes.
ถ้าเราจะบอกว่าแบบคนออกกำลังกายทุกคนชอบดื่มแบบเนี้ยจะบอกว่าอะไร
ค่ะ อ่าก็บอกว่า everyone who loves to work out like to drink Americano because it's no fat,
Yeah.
no sugar, it's healthy. คนสวยมาก กลิ่นหอมมากทุกคน นะคะ เราจะทำการโรยน้ำตาลนี่ที่เขาให้มา น้ำซุป ดีมาก มาก ไอศครีมมาแล้วค่ะทุกคนเป็นมัทฉะ right? นี่ทุกคนไอศครีมมาดีนะ cheers อืม ทุกคนทำไมปากเขียวอ่ะ <laughs> ปากเขียว แต่จะบอกว่าทุกคนอร่อยมากแบบน้ำซุปคือแบบอร่อยแล้วแบบขั้นตอนสุดท้ายอ่ะดีมเพิ่งรู้ว่าเราอะสามารถแบบว่าเทไข่ลงไปใช่ไหมแล้วก็เอาข้าวที่เหลือแบบไปคลุกได้แล้วแบบ มันอร่อยมากทุกคนต้องลองนะจริงๆ
I'm super shy, super shy, but wait a minute while I make you mine, make you mine.
อย่างเงี้ย กินกันอิ่มแล้วนะคะ แล้วเราก็จะไปหามุมถ่ายรูปกันตรงสะพานเขาบอกว่าสวยมาก เดี๋ยวลองมาดูว่าเราจะได้คอนเทนต์รูปไหมนะ ดู vibe ตรงนี้สิ สวยมาก คนคะจะบอกว่าถ้าใครอะมองหาสถานที่ที่แบบว่าอยากจะไปนั่ง hang out กับเพื่อน คือดีมกับดิวอะแนะนำเลยให้มาที่นี่คือ
มาที่ Merche ทองหล่อ
Merche ทองหล่อค่ะ บรรยากาศชิลมากดูดิทุกคน
รุ้งอ่ะ มีที่ให้นั่ง
เออมีที่ให้นั่งแล้วก็แบบเดิน
แบบ hang out ชิลๆลมเย็น
ใช่ ใช่ ถ้าใครที่แบบว่าอยากหาทำเนาะคอนเทนต์ก็คือได้สวยมากอะ
ๆใช่
รูปตรงสะพานแบบแสงไฟอย่างเงี้ย
สะพานอยู่ข้างบน
ใช่ มันสวยมากทุกคนแนะนำเลยค่ะ
เออ
Alright so เดี๋ยวไว้เจอกัน vlog หน้านะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบ vlog กัน staycation ของเรา Yes, I'll see you guys. Bye.